คลิปนี้พี่ท็อปก็จะมา ประกอบเครื่องตัดหญ้านะครับ แล้วก็พามาดูเครื่องตัดหญ้าแบบไฟฟ้า แล้วก็พูดเรื่องเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้านะครับ ก็เครื่อง ตัดหญ้าไฟฟ้าเนี่ยครับ แบบนี้มันก็จะถูกนะครับ ราคาไม่กี่ร้อยนะครับ เดี๋ยวพี่ท็อปจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ มันสามารถที่จะเล็มหญ้า รอบๆบ้านได้แบบงานไม่หนักมากนะครับ แต่ถามว่า ก็แรงไหมก็ใช้ได้อยู่นะครับ ก็สามารถเอามาทำสวนได้อยู่ระดับหนึ่ง มันขึ้นอยู่กับแบตเตอรี่นะครับ ถ้าแบตเตอรี่ ใหญ่แบบนี้นะครับ อันนี้เป็นขนาดกลางนะครับ ก็คือสิบก้อนนะครับ มันจะมีห้าก้อน ถ้าห้าก้อนตัวแบตมันจะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือสิบก้อน แล้วถ้าเกิดว่าสิบห้าก้อนก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คือแบตยิ่งเยอะเนี่ยมันยิ่งตัดได้นานแล้วก็ยิ่งแรงนะครับ ก็ตัวเครื่องตัดหญ้ามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มันน้ำหนักเบานะครับ เหมาะสำหรับผู้หญิงนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเครื่องตัดหญ้าอันใหญ่ๆเนี่ยมันจะหนักนะครับ มันจะไม่เหมือนกับ เครื่องพวกนี้นะครับ มันน้ำหนักมันเบานะครับ ผู้หญิงสามารถที่จะตัดได้นะครับ ก็ ของอันเครื่องแบบนี้นะครับ ผมก็จะสั่งมาให้คุณแม่ตัดนะครับ คุณแม่แกก็ตัวเล็กนะครับ แต่ของผมนี่ก็จะเป็นตัวใหญ่เป็นเครื่องน้ำมันนะครับ สี่จังหวะ มีสองตัวนะครับ มีแบบรถเข็นกับแบบ แบบสะพายบ่านะครับ ก็อย่างแรกเลยในการประกอบของเครื่องตัดหญ้าเนี่ยเราก็ถอดนะครับ อันนี้ นี่ครับ ถอด ตัวหัวเกียร์นะครับ นี่ครับ แล้วก็เลือกใบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นใบพลาสติก แล้วก็มีใบเหล็กนะครับ นี่ มีใบเหล็ก คุณแม่ผมเนี่ยแกก็จะชอบใบเหล็กนะครับ เดี๋ยวผมก็จะใส่ใบเหล็กไปให้ แต่ใบเนี่ยใช้ไม่ค่อยหมดนะครับ ใบพลาสติกเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้เลยสำหรับบ้านผมนะครับ แต่สามารถ ผมยังไม่เคยลองตัดเลยนะครับว่าเป็นยังไง แต่น่าจะโอเคอยู่นะครับ แต่หญ้าบ้านผมนี่มันค่อนข้างจะหนา ก็ให้เราเอาอันนี้ออกก่อนนะครับ ไอ้แหวนรองเนี่ย ใบกับรูนะครับ มันจะมีแบบนี้นะครับ มันจะลงล็อกกัน มันจะเคลื่อนไม่ได้ แล้วเราเอาแหวนรองนะครับ แล้วก็หมุนนะครับ หมุนน็อตตัวเมีย แล้วก็จับใบแบบนี้นะครับ แล้วก็หมุนได้เลย นะครับ ไม่ต้องใช้แรงเยอะอะไรมากมายนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ หนึ่งกึกนะครับ แล้วก็สองกึก แค่พอตึงมือนะครับ ไม่ต้อง นั่นมาก นะครับ นี่ ตัว บังอันนี้ผมก็จะไม่ใส่นะครับแม่ไม่ชอบนะครับ แล้วก็ ทีนี้เราจะมาใส่ตัวจับนะครับตัวจับก็ หมุนออกนะครับหมุนออกเลย แล้วก็ กดลงไปเลยนะครับแบบนี้ นี่ มันจะมีน็อตตัวเมียอยู่ด้วยนะครับระวังหล่น มันหล่นก็ใส่กลับไปแบบนี้นะครับแล้วก็หมุน ก็จะได้มาแบบนี้นะครับตัวนี้มันสามารถยืดหดได้นะครับ เวลายืดหดเนี่ยก็คือกดตรงนี้นะครับ ก็ยืดหดได้แบบนี้เลยนะครับยาวมาก แล้วก็เวลาจะปรับเนี่ยก็คือปรับตรงนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเทสให้ดูนะครับแบตเตอรี่ก็จะเป็นแบบ ใส่แบบนี้นะครับ เรียบร้อย ทีนี้ก็มันจะมี safety นะครับ ก็คือก่อนที่เราจะกดได้เราต้องกด safety ค้างไว้นะครับแล้วก็ กด อันนี้นะครับ แล้วก็ปล่อย safety ได้เลย บางคนก็ไม่รู้นะครับกด safety ค้างตลอดเข็ดมือนะครับ ก็คือเราไม่ต้องกด safety ตลอดนะครับเรากดแค่ครั้งแรกแล้วก็กดแบบนี้ได้เลย นะครับ เราปล่อยถ้าปล่อยแล้วมันจะกดไม่ได้ต้องกด safety แล้วก็นะครับ เอาความแรงนะครับนี่ความแรง ก็ตัดมันเลยนะครับ มันแบตสิบก้อนด้วยนะครับถ้าแบตเป็นแบตห้าก้อนมันก็จะเบากว่านี้ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเครื่องตัดหญ้าก็อุปกรณ์ก็มีแค่สายชาร์จแล้วก็ผมก็สั่งอันนี้มา เป็นสองก้อนนะครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทั้งหมดนี่รู้สึกว่าประมาณ เจ็ดแปดร้อยนะครับเพราะว่าเป็นแบตอัปเกรดนะครับ ถ้าซื้อแล้วต้องซื้อแบตประมาณนี้นะครับ มันจะตัดได้นานไม่ขัดใจนะครับ ก็คือได้สลับกัน สลับสับเปลี่ยนนะครับจะได้ไม่ขาดตอน ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ